สวัสดีค่ะ แม่จัดให้ไพ่ยิปซี bybossly มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันทายในหัวข้อเรื่อง แม่ มันจะทิ้งหนูไปจริงๆปะวะแม่ โอเคนะคะ เรามาเลือกไพ่กันเลยนะ กองหนึ่งนะคะ นับจากซ้ายไปขวานะคะ1 2 3 4นะคะ ก็ คิดไว้ในใจนะคะ แล้วก็เลือกมาเดี๋ยวแม่จะแปลทีละกองเลยนะ กองแรกนะคะ กองแรก มีอะไรบ้าง7ถ้วยนะคะ4ดาบ แล้วก็3ไม้เท้า นะคะ คือ3ไม้เท้าเนี่ย คือการกลับมาของคือการอยากกลับมานะคะแต่ว่ามันมี7ถ้วยกับ4ดาบเนี่ย เหมือนกับแบบว่าเขาสองจิตสองใจอะว่าแบบ ถ้ากลับมาแล้วถ้ามันเยอะเหมือนเดิมมันจะดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะเหมือนเดิมเนี่ยเขากลัวตรงนี้ ใจอะเขาคิดแค่คิดแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันคงไม่คิดว่าอยากกลับมาหรอกถูกไหมเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราอ่ะ เราอย่าเยอะแล้วกันนะจ๊ะกองที่สองนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะ มีอะไรบ้างเนี่ย มี The Fool มีสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยนั่งเซ็งๆอยู่เหมือนกันเนาะแต่มี The Fool นะคะแล้วแต่มี Devil นะ Devil หมายถึงว่าอยากมีเพศสัมพันธ์ อยากมีความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่า มันมี The Fool เข้ามาเนี่ย เอาแปลตรงๆนะ ภาษาวัยรุ่นนะ คือคล้ายๆว่าแค่อยากจะมาเอากันเฉยๆอ่ะ ติดใจในรสชาตินะคะ ก็ยังดีแล้วกันเนาะ คล้ายๆว่า คืออยากเอาแต่ว่าไม่อยากเปิดเผย คือไม่อยากผูกพัน ถ้าเกิดเรารับตรงนี้ได้ต่างคนต่างสนุกก็จบไปนะคะ คือเขาคิดอย่างนี้นะคะ อย่างบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์กันมานาน2 ปีปีกว่า แต่ทีนี้ว่ามันถึงจุดแล้วอะ ถ้าแล้วแต่คู่เนาะอันนี้ดูดวงส่วนรวมนะคะ ถ้าเกิดส่วนตัวก็ตัดสินใจมาดูต่างหากแล้วกันนะ ถ้าแบบว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพันทำใจได้ก็อยู่ที่เรานะคะ กองที่3นะคะ ต่อเลย นะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย3ดาบนะ แล้วก็ High Priestess แล้วก็มี5ดาบนะ เขากำลังจะบอกว่า ถ้ามี High Priestess ขึ้นมาเนี่ยคล้ายๆว่าเขามีรักที่แอบซ่อนอยู่ในใจมี3ดาบเข้ามาด้วยก็คือมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะแล้วก็มี5ดาบหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันนู่นนี่นั่นนะคะอันเนี้ยคือหมายความว่า เขา แบบคือเขามีคนอื่นอะตัวเขาเองอะ ตัวเขาว่ามีคนอื่น เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะหรือตัวเรามีคนอื่นซึ่งมันไม่สามารถที่จะกลับมาได้แต่ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดแต่มันมีมือที่3เนี่ยคอย คุมเกมอยู่นึกออกไหมมันก็เลยได้แค่คิดแต่ว่าขามันก้าวไม่ออกก็ไม่ได้มานะคะเอาง่ายๆคือเปอร์เซ็นต์มาน้อยมากแล้วกัน หรือเราจะหน้าด้านตามมาถ้าหน้าด้านตามมันก็มาส่วนใหญ่เลิกแล้วก็เลิกเลยนะไม่มีใครหน้าด้านนะฉันคิดว่ายังไงฉันก็หาใหม่ได้ปะใครคิดอย่างนี้มั่งนะคะลองมาคอมเมนต์หน่อยนะคะ ฟังของแม่ก็ต้องคิดแบบไปข้างหน้าอย่างเดียวถูกปะ อ่ะต่อเลยนะคะ กองที่4นะจ๊ะ กองที่4หมายความว่ายังไงใครที่เลือกกองที่4นะ5ไม้เท้า แต่มี Death นะ แล้วก็มี King of Salt King of Salt เนี่ยหมายถึงคนที่รักจริงนะ รักจริงทำอะไรจริงจังตัดสินใจเด็ดขาด มี5ไม้เท้าด้วยก็คือการทะเลาะกันมีเดทด้วยหมายถึงการเลิกลาถ้าแปลตรงตัวแต่ถามว่า อันเนี้ย เหมือนลักษณะว่า ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นคิงเนี่ยเหมือนกับแบบ ขอคือเหมือนลักษณะว่าเนี่ยมีโอกาสไหมเดทเนี่ยไม่ได้หมายถึงจะต้องเลิกกันอย่างเดียวนะ เดทเนี่ยอาจจะการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคิงมาบวกคู่กับไพ่ใบนี้แล้วเนี่ยก็คือเหมือนลักษณะว่า คือขอให้ระยะเวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ ถามว่าเขาว่าเป็นคนรักจริงนะแต่บางทีดวงอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ดาวมันอาจจะไม่ได้นะคะมันถึงเวลาต้องแยกจากกันนะคะ แต่ถ้าณวันหนึ่งนะคะเป็นคู่กันจริงเขาก็จะกลับมาเพราะเขาเป็นคนรักจริงถ้าไม่ได้มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องนะคะประมาณนี้ตัวเราก็เหมือนกันนะคะถ้าตัวเราเป็นคนรักจริงจะมีการเริ่มใหม่แต่ถามว่าอันเนี้ยมีการเริ่มใหม่ไหม คือถ้าต่างคนต่างยังไม่มีใครอ่ะมีโอกาสสูงนะคะแต่อันที่ไม่มีโอกาสเลยเนี่ยอันนี้นะคะกองที่3นะแม่บอกไว้ก่อนนะจ๊ะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะตอนนี้ติดโควิดนะอยากดูดวงกับแม่นะมีโปรโควิดนะจ๊ะเพียงกดไลค์กดแชร์นะคะของเพจแม่จัดให้ไพ่ยิปซี bybossly นะคะก็เดี๋ยวโปรจะเขียนไว้หลังไมค์นะเอาบอกกันเลยว่าไหนๆฟังมาถึงขนาดนี้แล้วก็5คำถาม vdo call 99 บาทนะจ๊ะ โอเคนะสวัสดีจ้า